เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับสำหรับ ลีกไหลบอลมา สงกรานต์ได้บอลเตะ ยัดขึ้นไป BNY รุ่นสี่ได้บอล ได้บอลมาก็ขึงใส่ pp Macub เลยครับตอนนี้ BNY รุ่นสี่ก็ต้องเอาเหมือนกัน แล้วจะเฟรมว่ายังไงเฟรมได้บอลไม่ผ่านเจ้าออฟ แข็งกว่าครับ แข็งกว่าเร็วกว่า เอาละครับ เล่นสั้นครับ BNY ไหลเข้ากลางยังติดทีมทีมว่าไงทีมยกไปให้เฟรมไม่ถึง BNY ตัดบอลได้บอลยีเจ้าออฟเจ้าออฟยิงใกล้ติดสงกรานต์เอาครับเล่นเลยป้ายมาแล้วเอาแล้วหนึ่งต่อสองกระชากหลบหลุดไหมเจ้าเฟรมเฟรมไหลไปให้ ทีมทีมกระชากไปขวาแล้วก็โอ้โหประตูออกมาเซฟได้โอ้ยใช้ได้เว้ย รุ่นนี้ไม่ธรรมดาวิ่งสู้ฟัดเอาแล้วครับทีมว่าไงหลุดทีมไม่ได้ สองต่อสองครับทีมยังลงมา ปั่นป่วนอยู่ครับตอนนี้ บอลคือหลังไปไม่ผ่านบอลเจ้าโน่เฟรมเข้าไปตันบอล เจ้าโน่บางบอลออกข้าง เอาแล้วเฟรมโอ้ยบอลกระชอกบอลไหลเจ้าออฟเอาแล้วสตาร์กับเจ้าออฟน่าจะได้สู้กันยาวโอ้ยบอลออกหลังไปสตาร์กับเจ้าออฟได้เจอกันยาวครับ ทีมาครับได้เล่นต่อครับบอลออกบอลสั้นอยู่ที่สงกรานต์สงกรานต์ไหลมาซ้ายอยู่ที่สตาร์สตาร์เล่นกับสงกรานต์ครับตอนนี้ สงกรานต์ตัวคุมเกมในแดนหลังครับ ใส่กางเกงโหลดๆหน่อยครับเท่ๆครับเอาจ่ายบอลมาให้เขาเฉยเลยสงกรานต์ว่ายังไงโอ้โห ยิงชนเสา เอาแล้วครับได้ทักทายแล้วครับตอนนี้ BNY ได้ทักทายแล้ว บอลสำรองครับบอลสำรอง เอาละครับประตูจะได้เล่นนะครับ pp Macub ยังได้บอลอยู่โยกเตะขึ้นมาให้เฟรมเฟรมไหลจังหวะเดียวให้ทีม ทีมว่าไงทีม คุกคิกโดนเบียดทีมอืม ว่ายังไงเอาคุกคิกสองต่อสองแล้วตอนนี้ โอ้เจ้าออฟแข็งสองคนเอาไม่อยู่ ยกบอลขึ้นมาให้เจ้าออฟสตาร์โคกบอลออกข้างไปก่อนโอ้โห สองคนเอาเจ้าออฟไม่อยู่ครับตอนนี้ขนาบซ้ายขวาเลย ออฟเล่นเร็วครับส่งบอลให้เจ้าโน่เจ้าโน่ว่ายังไงไหลให้เจ้าออฟออฟว่ายังไงโอ้ยคือปล่อยหลุดแท้โอ้ยหน่อ ไม่มีคนบังเลยครับตอนนี้ โอ้ PP Macub บุกไม่ขึ้นครับ เอาละครับบอลอยู่เป็นของ PPmacub อีกครั้ง อยู่ที่สงกรานต์สงกรานต์เตะขึ้นไปประตูไม่ยอมให้ออกครับ บอลที่วินวินไหลมาให้สตาร์สตาร์แทงมาให้ทีมไม่ถึงบอลห่างตัวไปหน่อยเขาเล่นเร็วครับสองต่อสามทีมลงมารับบอลเร็วครับตอนนี้ ไม่ยอมไม่โอ้ยโอ้โหไหลให้เพื่อนไม่เข้าใจกันบอลออกหลังไป โนโนโน หาหาคนหาหากรรมการหาเป็นคนพาก บอลออกข้างไป สั่งการได้แบบเต็มร้อยว่ะสตาร์ได้บอลแล้ว ว่ายังไงยังคุกคิกอยู่ BNY BNY เล่นสั้น บอลอยู่ที่เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าไม่ผ่านฟิล์มสตาร์ปั๊มบอลยังไม่ผ่านอีกเหมือนกันว่ายังไงบอลไหลมาให้เจ้าออฟเอาเขาเล่นหนึ่งสองแล้ว PP Macub ว่ายังไงลงมาทันไหมเจ้าออฟได้บอลแล้วก็ยิงไหลแล้วก็โอ้ยังอยู่ โอ้ยเอาไม่อยู่จริงๆ BNY รุ่นสี่ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาแล้วครับ PP Macub rotation ตำแหน่งได้แล้วใครไม่ไหวเปลี่ยนเลย ใครไม่ไหวเปลี่ยนเลยสกอร์ตามหลังแล้ว เอาเอาคืนเอาคืนเอาคืน ตายแล้ว มีโอกาสตกชั้นสูง เอาละครับตอนนี้ PPmacub ตามหลังไปแล้วนะครับตอนนี้ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ BNY ออกนำไปแล้ว ผู้ยิงก็คือหมายเลขสิบเก้านั่นเอง บอลไหลเข้าเฟรมเฟรมว่ายังไง แต่ลบไม่ได้ผ่านส่งมาให้เจ้าแทน แทนว่ายังไง ลบขวา มองหาเพื่อนถลายบอลมาให้ทีมโอ้โหย้อนหลังออกข้างไป โยกขึ้นมายังติดอยู่เอาแล้วสตาร์ไปแล้วสตาร์จิ้มโอ้ยประตูได้เซฟแล้วได้ทักทายแล้วเหมือนกันครับ PP Macub โอ้แต่ประตูนี่ตื่นตัวดีนะครับ ประตูท่าทางจะคล่องครับสำหรับ BNY รุ่นสี่ แล้วครับเล่นกับทีมโยกขึ้นไปอือ เอ๊ะ ยักขึ้นมาโอ้ยโดนลำโพง PP Macub ว่ายังไงครับ ครึ่งแรกเหลือเวลาสี่นาทีนะครับตอนนี้ บอลอยู่ที่แทนครับ แทนว่าไงโยกกระดกขึ้นไป อยู่ที่เฟรมโอ้ยโดน โดนเปิดตัดอ้าวบอลไหลออฟว่ายังไงโอ้ ยังไม่ผ่านประตูครับยังอยู่ครับ อ้าวบอลตกน้ำครับเดี๋ยวรอมันว่ายน้ำขึ้นฝั่ง BNY รุ่นสี่ ได้เตะมุม เลนสั้นอยู่ที่เบอร์สิบเก้าไหลขึ้นไปที่ออฟโอ้ยเอาบอลไม่อยู่ บอลกระดกออกหลังไป เป็นการเปิดของผู้รักษาประตูครับ ได้ออกบอล โยนบอลขึ้นไปเอาเฟรมบางบอลได้สร้างความได้เปรียบแล้วเฟรมว่ายังไง แทงบอลขึ้นไปหาไม่ถึงทีมครับโดนตัดบอลออกหลังไปก่อนได้เตะมุม เอาเล่นชิงกันหนึ่งสองเฟรมไม่ยังไงอืมยัง ปั๊มได้ พีมาครับขึงแล้วครับเริ่มขึงแล้วตอนนี้โดนจิ้มออกก่อนตอนนี้ BNY ตัดบอลอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ส่ง บอลอยู่ที่เบอร์สิบเก้า ออกข้าง เป็นไงทีมตัดบอลได้เอาแล้วเฟรมว่ายังไงโอ้ยังไม่ทันเจ้าออฟเร็วเหลือเกิน เอาแล้วเฟรมว่ายังไง บอลยังคุกคิกเฟรมว่ายังไง โยกบอลขึ้นมาอือ บอลออกหลังไป บอล อยู่ที่สตาร์สตาร์เอาบอลให้ทีม ทีมไหลไปขวา เติมขึ้นไปแล้วครับเติมขึ้นไปแล้วตอนนี้ PP มาครับว่าไงไหลบอลเข้าไปบอลยังอยู่ที่แทน ออกข้างไป BNY ได้เล่น เล่นสั้นครับป้ายบอลขึ้นมา บอลออกข้างไปครับ มาครับเล่นเร็วเหมือนกันไหลบอลไปยังไม่ผ่าน BNY BNY ได้บอล ไหลมาขวาเอาแล้วครับกระชากขึ้นไปแล้วเบอร์สิบเก้าว่ายังไงทันไหมทันครับแต่กระโดดประตูปั๊มออกข้างไปก่อน BNY บอลให้สตาร์จับบอลไม่อยู่บอลไหลไปถึงว่ายังไงเฟรมไหลบอลไปให้เจ้าทีมแปะเรียบร้อย go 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 โอ้ยเป็น สองสามประสานที่ลงตัวครับตีเสมอได้แล้วครับ PP มาครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้วันนี้พี่เฟรมมาแบบแนว assist ครับวันนี้ เอาละครับสกอร์เสมอกันแล้วเจ้าโน่เล่นโอ้ยดูว่าจะยิงไกลลอยหลอกครับ จ่ายบอลมาให้ เจ้าพี่ออฟพี่ออฟว่าไงล็อกหนึ่งสองกระชากผ่านมาได้โอ้หนึ่งต่อสี่ไหวไหมออฟไหวไหวแล้วก็โอ้ยเกือบ โอ้โห เริ่มแล้วเป็น PPmacub ได้เล่นก่อนเปิดบอลคืนหลังไปบอลอยู่ที่เจ้าแทน เจ้าแทนไหลบอลไปให้เฟรมเฟรมแทงบอลมาให้ว่ายังไงทีมว่ายังไงทีมกดไหมโยกบอลเข้าแล้วก็ไหลยิงโอ้ยเอาละครับเป็นการทักทายของ PPmacub ก่อนนะครับ ยิงไปประตูเซฟออกหลังได้เต็มมุม PPmacub ได้เล่นเล่นสั้นกับเจ้าเฟรมโอ้โหบอลออกหลังไปก่อน ประตูจะได้เล่นครับมองหาเพื่อน ประตู ออกบอลสั้นไปที่เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าว่ายังไง ล็อกและคืนหลังมาที่เจ้า ว่าไงได้บอลอยู่แทงบอลไป บอลจิกอยู่ทีมตัดบอลได้คืนหลังไปที่เจ้าแทน แทนว่ายังไง แทนแทงบอลเข้ากลางแล้วเฟรมโอ้โหเจ้าเฟรมเราบอลเอาเจอออฟว่ายังไงออฟแทงบอลไปแล้วก็ยิงโอ้ยเจ้าเฟรมยังลงมาช่วยทีมได้ทัน ออกมาบล็อกบอลออกข้างไป โอ้ขอบคุณครับสำหรับการเก็บบอล นี่แม็กนำดูไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเตรียมลงรองเท้าไม้ ปั้น ปั้นเด็ก เอาละครับ สกายมาเล่นเด็ก ฮะมามามาเชียร์อย่างเดียว ใครใครเหนื่อยก็เปลี่ยนกันเด้อเล่นได้เต็มที่ เอายก เปิดเจ้าโน่ว่าไงโน่ผ่านไหมผ่านแล้วโน่ก็ยิงอย่างติดอยู่ครับสตาร์ว่ายังไงสตาร์กระชากบอลไปทางกราบซ้ายขึ้นไปทันไหมโอ้โหบอล ออกข้างไปก่อน บอลอยู่ที่เจ้าโน่ โน่แทงบอลให้เจ้าออฟโอ้ย
เรียบร้อย
บอลมาหาเจ้าออฟทีไรนี่ ลำบากใจเลยครับกลัวหลุดหมด
บรรลัยทุกที
<laughs> ตัวพีคของทีม แทนว่าไงแทนกระชากหลบมาขวา แทงบอลให้เจ้าทีมทีม หลอกแล้วก็ป้ายบอลมาให้เจ้าแทนแทน ไปแล้วก็ทีมเตะโอ้ ย บอลออกหลังไป BNY รุ่นสี่ได้เล่นครับ ลงบอล สั้น ปล่อยบอลให้ประตูได้เล่นครับประตูออกบอลเร็วมาที่โน่โน่โดนสกัดเร็วแต่ยังอยู่ครับโน่ว่ายังไงกระชากบอลเข้ากลางแล้วก็กระชากเข้าไป หลุดสองหลุดสามโอ้ยไม่หลุดเอาเจ้าออฟเจ้าออฟได้บอล กระชากไปซ้ายแล้วเจ้าออฟโอ้ย PPmacub ได้เล่นออกบอลเร็วครับเป้าหมายอยู่ที่เฟรมโอ้ย ถูกบอล กระชอกเข้าไปถึงมือผู้รักษาประตูทีมได้บอลเล่นส่งมาให้เฟรมทันไหมไม่ทันออกข้างไปก่อน เล่นสั้นครับ BNY รุ่นสี่แทงบอลไปหาเจ้าออฟเอาแล้วครับเจ้าออฟได้บอลไหลไปให้แล้วก็ประตูออกมาขวาได้ก่อนนะครับเอาครับประตูขว้างบอลเร็วเป้าหมายอยู่ที่เฟรมเฟรมมาบอลลงได้เอาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งไหลบอลมาให้เจ้า ทีมทีม ยกยกแล้วก็โอ้ยไม่ผ่านตัวสุดท้ายโนสกัดออกข้างไปก่อนทีมครับได้บุกต่อเอาแล้วครับปีกจรวดของเราลงมาแล้วเอาแล้วครับเจ้ากาลงมาแล้วแทงบอลให้เจ้าเฟรมเจ้าเฟรมเตะล้มออกไปแล้วโอ้ยไม่ถึง เอาแล้วครับตัวพีคของเราลงไปอีกตัวแล้วครับเจ้าสกายครับสกายไปว่าท้องฟ้ามืดตึ๊บนะครับลงไปแล้ว สกอร์ของเราจะเป็นยังไง เอาแล้วครับตอนนี้บอลคุกคิกอยู่ที่กาบซ้าย PPmacub จะได้เล่นสตาร์ส่งบอลไปที่สกายป้ายบอลเล่นหนึ่งสองสั้นเอาบอลอยู่ที่สกาย กระชากแล้วก็จะกดไหมยังหาจังหวะกดไม่ได้ยกแล้วก็ยิงโอ้ go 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 สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้เจ้าสกายลงมาแล้วเกมเปลี่ยนเลยครับตอนนี้
ยามกันครับทีนี้
มีตัว assist เพิ่ม
ยามกัน
PP มาครับนำสองหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ยืดเวลาไว้เยอะ ฮะ ตอนนี้สี่นาทีสี่สิบเก้าวิเดี๋ยวเฟรมโอเคแล้วใช่ไหม
สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบ เครื่องละสิบ
สิบห้า
ใครบอกมึงสิบห้า
ไอ้สัตว์กูหยอกเล่นไอ้
ไปต่อครับตอนนี้ BNY รุ่นสี่แทงบอลให้ เจ้าโอ้โหไหลบอลหนึ่งจังหวะโอ้โหแรงไปครับเบอร์สิบเก้า รับบอลไม่ทัน PPmacub ออกบอลสั้นบอลอยู่ที่เจ้าก้า เจ้าก้าโยกบอลฝากบอลไปที่ด้านกลางไม่ถึงโดนตัดบอลได้ก่อน เตะบอล ส่งมาให้เบียดกับสตาร์ครับสองหนึ่งสตาร์ยังได้บอลอยู่กล้าจิ้มออกข้างไป บอลเป็นของ BNY รุ่นสี่ครับ รุ่นสี่เตะไหมเจ้าโน่ว่ายังไงยิงไหมเจ้าโน่ล็อกบอลเข้ากลางแล้วเจ้าออฟโอ้ยนึกว่าโกไปแล้วโอ้ย โอ้โหโล่งๆนึกว่าเรียบร้อยไปแล้วครับยังครับ สกอร์ยังสองหนึ่งอยู่ครับ BNY รุ่นสี่ว่ายังไง เจ้าออฟแทงบอลให้เจ้าโน่เล่นสั้นๆสองคนเจ้ากาสกัดออกหลังไป
สิบห้าละมั้งประมาณสิบห้า
สิบห้าใช่ไหม
เออ
ครึ่งหลังเหลือสี่นาทีนะครับสุดท้ายนะครับ BNY รุ่นสี่ว่ายังไงจะตีเสมอได้ไหมเสื้อขาวว่ายังไงกดเลยไหมกดโอ้โห บอลออกหลังไปเยอะครับ ประตูจะได้ออกบอลครับ PP มาครับเล่นเร็วครับควางไกลเป้าหมายอยู่ที่สกายไปถึงเอาบอลมาหาสกายสกายว่าไงกระชากเข้ากลางแล้วก็ไหลไปหาสตาร์สตาร์ขึงบอลอยู่ป้ายบอลยังติดเขา BNY รุ่นสี่ว่ายังไง เล่นชิงหนึ่งสองกับเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าแทงไปทางกาบขวาให้เจ้าออฟไม่ถึงเจ้ากาออกมาตัดบอลได้ก่อน ไหลบอลไปสตาร์ทำท่าลื่นหนึ่งจังหวะเอาแล้วจังหวะนี้โอ้ยอย่างดีเจ้ากาโอ้ยโอ้นึกว่าโก้ไปแล้วโอ้โหยังออกข้างครับ โอ้ยนึกว่าตรงไปซะแล้วเมื่อกี้ ยังอยู่ครับอ้าวสงกรานต์ไปแล้วครับตอนนี้ สงกรานต์ลงไปโชว์ตัวครับตอนนี้ เจ้ากาเล่นกับสงกรานต์เอาตัดบอลเร็วเอาแล้วก็ประตูโอ้ยยังอยู่ครับเกือบพลาดแล้ว ว่าไงไหลบอลไปสงกรานต์ว่ายังไงสงกรานต์ กระชากไป
แม่งแลบลิ้นเสย
แล้ว โอ้ยโดนเตะไปก่อนครับ เตะออกข้างไปบอลสำรองครับบอลสำรองมี ชอปเปอร์ลงไปแล้วครับตอนนี้ ยิงยังติดประตูปัดออกหลังได้เตะมุม โอ้ประตูคนนี้ใช้ได้เลยครับ หนึบดีครับแน่นดี ประตูของ BNY รุ่นสี่ ครับยิงยัดเข้าไปโอ้โห BNY รุ่นสี่จะได้เล่นครับ ออกบอลสั้นอยู่ที่เจ้าโน่โน่ว่ายังไง โน่แทงบอลไปกราบซ้าย เสื้อขาวว่ายังไง BNY รุ่นสี่ยกให้เพื่อน ผ่านสกายได้ไหมพักก้าเตะคืนไปที่ประตูประตูไม่กล้าจับ ยกบอลขึ้นไปไอ้เฟรมว่ายังไงทันไหมเอ้าสองต่อหนึ่งแล้วก็โอ้ โห go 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 สามประตูต่อหนึ่งครับ ประตูออกมาทำให้พื้นที่ว่างครับตอนนี้ PPmacub ฉีกหนีไปสามประตูต่อหนึ่ง เอาครับ เจ้าออฟว่ายังไง เตะยัดโอ้ยังอยู่ครับประตูยังแน่น เจ้าออฟเข้าบอลเร็วแล้วครับตอนนี้เปิดเกมลุกใส่ เต็มสูบแล้วครับยกเข้ากลาง ยังติดเจ้าปอน เดี๋ยวปอนเอ้ยไงกล้ายังได้บอลเอาไปแล้ว กับสงการดึงบอลหลอกตัวเองหนึ่งจังหวะโอ้โห บอลออกข้างไป เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ เอาละครับพีทีมาครับไหลให้เจ้าปอนเจ้าปอนว่าไงโอ้ยไม่ทันบอล ออกบอลเร็วครับ BNY อ้าวบอลดีเจ้าออฟออฟว่ายังไงทำไหมออฟโอ้โห เร็วจริงๆครับเอาละครับไล่มาแล้วครับเป็นสองประตูต่อสามโอ้โหเล่นบอลจังหวะเดียวเจ้าออฟทำได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดเวลาไว้อยู่ ค่าเปลี่ยนตัวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราออฟพร้อมก่อน เอาครับกับเวลาที่เหลือครับ สามสิบวิ จะทำได้ไหม BNY เอาละครับเจ้าโน่ลากบอลไปแล้วเจ้าโน่ลากบอลไปแล้วกระชากไปทางขวาแล้วก็ไหลติดยิงยังติดประตูเอาบอลไปหาเจ้า ออฟออฟไหลมาเสื้อขาวว่าไงกดไหมกดไหมกดยังติดครับบอลไหลให้สกายแอนจิ้มออกหลัง เอาละครับประตูปล่อยออกหลังครับ ประตูจะเล่นเร็ว เอาละครับ วางไกลเหมือนกันมันอยู่ที่เจ้าออฟว่ายังไง เอาละครับเป็นจังหวะสุดท้ายนะครับคราวนี้สุดท้ายและท้ายสุดของ BNY ลูกเตะ ไหลมาแล้วเบอร์สิบเก้าว่ายังไง โอ้